อ้าวมีความสุขกันทุกคน <coughs> วันนี้ก็เป็นวันที่ยี่สิบแปด วันออกพรรษาพอดี ญาติโยมเราก็ ประเทศไทยของเราก็เป็นวัน ทำบุญกันทั่วประเทศเป็นอานิสงส์บุญของทุกคน ทำบุญวันออกพรรษา ออกพรรษาต้องละกิเลสให้ได้เยอะๆไม่ไม่ใช่ว่าออกพรรษาแล้วไปสะสมกิเลส หนักเข้าไปอีกไม่ไหวเราต้องขัดเกลาออก ออกจากจิตจากใจของเราทำใจของเราให้สะอาดให้บริสุทธิ์เท่าที่โอกาสจะเอื้ออำนวยให้ตั้งแต่ตื่นขึ้นมารีบรู้กายรู้ใจของตัวเรา อย่าไปเลือกกาลเลือกเวลาสติปัญญาที่เราสร้างขึ้นมาจะเป็นอาจารย์คอยตรวจสอบใจคอยอบรมใจ ว่าใจปกติเป็นอย่างไรใจไม่เกิดเป็นอย่างไรใจคลายออกจากความคิดเป็นอย่างไรอาการของความคิดเป็นอย่างไร ลักษณะของความรู้ตัวที่ต่อเนื่องเชื่อมโยงเป็นอย่างไร ไม่ใช่ว่าไปเหมารวมกัน เราต้องแจงให้ได้ใช้ตัวเองให้เป็น บอกตัวเองให้ได้ กายของคนเรานี้มีอะไรบ้าง คำสอนของพระพุทธองค์ท่าน ชี้เหตุชี้ผลว่าขันธ์ห้านี้มีอะไรบ้างอะไรคือส่วนรูปอะไรคือส่วนนาม แต่เขาก็รวมกันอยู่ ตัวใจหรือว่าวิญญาณของคนเรานี้ หลงมาตั้งนานแล้วเนอะหลงมา ไม่รู้ต้นสายปลายเหตุหลงมาตั้งนาน หลงในภพน้อยอยู่ในภพใหญ่หลงวนเวียนว่ายตายเกิด จนกระทั่งได้มาเกิดอยู่ในภพของมนุษย์มาสร้างขันธ์ห้า แล้วก็มาอาศัยขันธ์ห้า อยู่แล้วก็เกิดต่อ ความคิดนั่นแหละไปต่อ ถ้ากายเนื้อแตกดับเขาก็ไปตามวิบากของกรรมถ้าคนเราไม่ทำความเข้าใจกับกรรมเสียก่อน ก็ไปตามวิบากของกรรมใครมีแรงบุญแรงกุศล แรง บุญแรงกุศลอะไรมากก็จะไปตามแรงเหวี่ยงของกรรม ทุกอย่างมีหมดวันนี้มีพรุ่งนี้มี พ่อแม่มีพี่น้องมี การเกิดการดับมีภพภูมิต่างๆมี ทำอย่างไรเราถึงจะรู้เราต้องมาเจริญสติมาสร้างความรู้ตัว ไปอบรมใจจนสติของเรากลายเป็นมหาสติ จากมหาสติกลายเป็นมหาปัญญา จากมหาปัญญาก็จะกลายเป็นปัญญา รอบรู้ในกองสังขารรอบรู้ในขันธ์ห้ารอบรู้ในโลกธรรม เห็นความเกิดความดับ อะไรควรละอะไรควรเจริญอะไรควรดำเนินกิเลสหยาบกิเลสละเอียด การงานระดับสมมุติระดับวิมุตติ ทุกอย่างมีเหตุมีผลหมด ตั้งแต่ตื่นขึ้นมา เราต้องรีบดูรีบรู้การพูดง่ายนะ แต่การลงมือต้องเป็นบุคคลที่มีความเพียรสร้างบารมีเป็นเลิศ ความเสียสละของเรามีเต็มเปี่ยมหรือเปล่า เสียสละให้ตัวเราเสียสละ ให้กับเพื่อนเกิดแก่เก็บตายโดยกันไม่เห็นไม่ไม่มีความเห็นแก่ตัว มองโลกในทางที่ดีคิดดี ทำดี การกระทำของเราก็ต้องถึงพร้อมถึงจะเกิดประโยชน์ พยายามพากันทำกันเถอะอย่าพากันปล่อยเวลาทิ้งเสียดายเวลา อันนี้ชาวคณะระยองก็ได้มา จาก ของคุณโยมธานินได้ให้บริวารมาเปลี่ยนบรรยากาศเปลี่ยนสถานที่มา บำเพ็ญบุญเป็นจิตอาสากัน เราก็เอาดินเข้าไปถมเข้าไปกลบ เหลืออีกครึ่งหนึ่งเด้อวันนี้ก็คงจะเสร็จเหลืออีกสักประมาณสักห้าคัน ห้าคันรถเอาไปถมไปกลบเวลาฝนตกฝนลงมาแล้วน้ำมันท่วม จะได้ไม่ได้ลำบาก วันนี้ก็คงจะเสร็จเรียบร้อย เอาไปถมข้างกุฏิของท่านอาจารย์ท่านเจ้าคุณตา ทำเป็นบ้านนกยูง จะได้มีนกยูงสวยๆมาประมาณสักสิบตัวตัวเบิ่มเลย มาไว้ให้เด็กๆได้ดูได้ชม ยูงเลี้ยง ก็จะเอามาให้ ก็จะได้ทำ บ้านให้เขาอยู่ นกบ้านหนูบ้านงู ส่วนงูนั้นเขาก็ตีจนหัวแบะ ตาบอด จะตายแหละไม่ตายแหละ ไปที่สวนสัตว์เขาก็ไม่เอา เขาก็เลยเอามาทิ้งไว้วัด ก็เลยจำเป็นต้องเดือดร้อนถึง สัตวแพทย์ ต้องมาให้น้ำเกลือฉีดยาเลือดทะลักออกมาเป็นลิ่มๆ โชคดีเขายังมีบุญอยู่ฟื้นขึ้นมาแต่ก็หลังหัก หลังหักไปครึ่งหนึ่ง พอโดนตีหนักไปขโมยไก่เขากิน เขาเห็นไปขโมยไก่กินทั้งสองสามตัวอยู่ในท้องไปไม่ไหวเขาก็กระหน่ำตีเอา ความอยากความหิวโหยโน่ เกิดมา ก็ไป ความหิวความอยากต้องไม่มีอาหารการอยู่การกินก็บุกเล้าไก่ของชาวบ้านเขา เขาก็ตีเอาใช้จนหลังหักตาบอดหัวแบะมา ก็ได้มาให้น้ำเกลือมาฉีดยาเดี๋ยวนี้ก็ฟื้นนะฟื้นได้ครึ่งหนึ่ง ก็พอได้เด็กๆได้ดูได้ชมแต่ก็โตโตเริ่มแล้วแหละเลี้ยงเป็นปีสองปีแล้วมั้ง กระต่ายก็เหมือนกัน เอามาทิ้งอยากจะเลี้ยงก็พากันเลี้ยง พอไม่อยากเลี้ยงเราก็พากันเอามาทิ้ง เอามาทิ้งไว้วัด ตั้งสิบกว่าตัว หมาก็ไล่งับจะตายกันเกือบเหลืออยู่สี่ห้าตัว ก็เลยจับมา ทำบ้านให้อยู่เสีย ป้องกันหมาป้องกันแมว พอทำบ้านให้เสร็จเท่านั้นแหละ กระต่ายใครมีกระต่ายก็เอามาทิ้งละทีเนี้ย เอามาทิ้งไว้ในบ้านไว้ในกรง ไปนั่งดู ไปยืนคุยกันอันนั้นก็กระต่ายของฉันอันนี้ก็กระต่ายของหนู เอามาปล่อยอย่างนั้นนะ อ๋อพวกนี้เองเลยที่เอาพากันเอามาปล่อย หมาก็เหมือนกันแมวก็เหมือนกันแมวนี่ใส่กระลังมาทีละกระลัง เอามาทิ้ง เวลาเลี้ยงก็อยากจะเลี้ยง มีทั้งแมวต่างประเทศก็มี ใครอยากจะได้ก็จะให้คนละตัวเนาะ เอาไปเลี้ยงหลวงพ่อไม่ห่วงไม่แพงหรอก อยากจะได้ก็จับเอาเลย อยากจะได้กระต่ายไปเลี้ยงก็เอาอยากจะได้หนูไปเลี้ยงก็เอา ให้ ไอ้หนูนี่พวกนักเรียนการศึกษาทางมหาวิทยาลัยเขามาขอไปครึ่งหนึ่งไป ให้เด็กๆเขาศึกษากัน <coughs> มีโอกาส เลี้ยงเขาดีๆ ก็จะได้เด็กๆนี่ชอบไม่ว่าเด็กและผู้ใหญ่ก็ชอบมาชอบดู ดูไม่ดูเฉยๆเอาไม้ไปแหย่ด้วยเอา ก้อนหินไปขว้างอีกด้วย พยายามเลิกพฤติกรรม ที่รังแกสัตว์ออกไปเสีย ก็ไม่เสมอไปเป็นบางคนเป็นบางคน เอามาแก้ไขที่เราปรับปรุงที่เราอะไรที่จะเป็นบุญอะไรที่จะเป็นประโยชน์เพียงแค่ระดับสมมุติ ก็ยังจัดระบบระเบียบไม่ดีพอ พยายามจัดระบบระเบียบแก้ไขตัวเราทีนั้นทีนี้ไม่มีใครอยากจะ เกิดความทุกข์หรอกเพราะความไม่รู้ความหลง ความหลงด้วยอำนาจของ กิเลส ทั้ง สมมุติบังคับสารพัดอย่าง ก็เลยขาดการ ที่จะทำใจของเราให้สะอาดให้บริสุทธิ์ ก็ต้องพยายามแนวทางนั้นมีอยู่ ได้บ้างไม่ได้บ้างก็พยายามทำ อันนี้ออกพรรษาก็ ใกล้จะถึงงานกฐินวันที่หนึ่ง ก็จะถึงงานกฐิน ญาติโยมท่านใดปรารถนาอยากจะมาร่วมกองกฐินก็เอามาคนละกองสองกองไม่ต้องกองใหญ่หรอก กองเล็กๆกองละร้อยสองร้อยคนมีกำลังมากก็ได้เอามากคนมีกำลังน้อยก็มาช่วยน้อย มาช่วยกันทำมหาเจดีย์ใหญ่ พุทธเมตตาหลวงระลึกนึกถึงคุณของพระพุทธองค์ ที่ท่านได้ค้นพบออกมาเปิดเผย ให้สัตว์โลกได้ประพฤติปฏิบัติตาม กว่าจะทำบุญอันใหญ่ระดับของสมมุติได้ใหญ่ก็อาศัยอานิสงส์บุญของทุกคน จากกองน้อยๆมาร่วมมารวมกัน ก็จะกลายเป็นกองใหญ่มีความอดทนอดกลั้น ตบะอยู่หลายคนหลายท่านบางคนก็เอาอย่างนั้นบางคนก็เอาอย่างนี้ แทนที่จะจัดการกับความคิดอารมณ์อะไรที่มันถูกมันผิดก็รีบแก้ไขเสีย ทางโรงครัวก็เหมือนกัน มีอะไรก็ให้ช่วยกัน ทั้งชีทั้งโยม ให้ช่วยกันค่อยพูดค่อยจา ต่างคนก็มีความหวังดีปรารถนาที่จะช่วยกัน ทั้งทางโรงทาน ก็น้อยหาคนที่มีความเสียสละที่จะทำให้หมู่ให้คณะ ได้มีความสุขนี่มันมีน้อยไม่ค่อยจะมีมาก ส่วนคนกินคนใช้นี่มีเยอะ แต่คนดูแลการคนที่จะช่วยเหลือนี่ มันไม่ค่อยมี พอความเสียสละมันก็มีเป็นบางคน ถ้าคนเรามีความเสียสละกันเยอะๆมีอะไรก็ฝักใฝ่สนใจช่วยเหลือซึ่งกันและกัน อานิสงส์ก็ตกขึ้นอยู่กับคนทำนั่นแหละ ใจมันก็จะขัดเกลาเอาออกไม่หวัง ไม่ไม่ยึดไม่ติดไม่หวัง ความเกียจคร้านมีก็ละความเกียจคร้านสร้างความขยันหมั่นเพียรให้มีให้เกิด กว่าจะมีกว่าจะเกิดขึ้นมาให้ได้ใช้ในระดับของสมมุติให้สะดวกสบายได้ก็ต้องอาศัยความเพียร อาศัยการเวลาอาศัยแรงบุญของทุกคนจากคนรุ่นก่อนส่งต่อมาถึงคนรุ่นเรา จากรุ่นเราต่อไปในวันข้างหน้าก็ส่งต่อถึงคนรุ่นข้างหลังอีกจะได้ไม่ได้ลำบาก ถ้าเรามีตั้งแต่ความเห็นแก่ตัวมีตั้งแต่ความสุรุ่ยสุร่ายเกียจคร้าน มันก็จะไปหนักเอาคนรุ่นหลังอีก เราก็ต้องพยายามเราเกิดมาทั้งทีเราก็ต้องพยายามดำเนินชีวิตของเราให้ถึงจุดหมายให้ได้ใช้ตัวเองให้เป็น ไม่ว่าจะอยู่ที่ไหน ไอ้ส่วนวันที่หนึ่ง ทางโรงพยาบาลก็จะได้มารับบริจาคเลือด รับบริจาคโลหิต ก็ขอเชิญพี่น้องเราเด็กๆหนุ่มๆสาวๆก็ชวนพี่ชวนน้องชวนเพื่อนมาบริจาคเลือดให้กับ ทาง เพื่อนเกิดแก่เก็บตายของเรา วันอาทิตย์ที่หนึ่งเวลาประมาณเก้าโมงเช้าถึงบ่ายสองโมงที่ วิหารปางประสูติ มีการมีงานทุกทีก็จะให้ทางโรงพยาบาลมารับบริจาคเลือดกัน ส่วนวันที่หนึ่ง หลังจาก ฉันภัตตาหารเสร็จ ก็จะได้มีการไถ่ชีวิตโคแม่ลูกอีกหนึ่งคู่ ได้มีผู้ใจบุญจากทางเกาะสมุย ท่านได้มาบริจาคหนึ่งคู่ก็ได้มาร่วมกัน อ่ะตั้งใจรับพรกัน ขอให้ทุกคนทุกท่านจงเจริญสติสร้างความรู้สึกรับรู้สัมผัสของลมหายใจของเราให้ชัดเจน เพียงแค่การสร้างการทำให้ต่อเนื่องพวกเราก็ยังทำกันได้ยากอยู่ ทั้งที่ใจก็ปรารถนาอยากจะได้บุญอยากจะรู้ธรรมความปรารถนาความอยากนั่นแหละเขาปิดกั้นตัวเขาเอาไว้หมด เราต้องมาสร้างความรู้ตัวมารู้จักลักษณะของคำว่าสติรู้ตัวอยู่ปัจจุบัน รู้กายรู้การหายใจเข้าออกอันนี้เขาเรียกว่ารู้กาย พยายามรู้ให้ชำนาญให้คล่องแคล่ว การเกิดการดับของใจมีกันทุกคนจะมีมากมีน้อยมีเร็วมีช้าอันนั้นมีกันมาตั้งนานแล้ว ทั้งมีอาการของความคิดกับใจเขาร่วมกันเป็นหนึ่งเป็นเอ ไปด้วยกันนั่นแหละความหลงหลงอยู่ในความรู้ตรงนั้นหลงหลายชั้น ใจของเราในหลงหลายชั้นหลงตั้งแต่พวกเรายังไม่ได้เกิด แต่ตั้งแต่ยังไม่ได้เกิดมาเป็นมาเป็นร่างกายของมนุษย์ต่อวิญญาณบนเวียนว่ายตายเกิดอยู่ในภพน้อยภพใหญ่ จนกระทั่งเข้ามาก่อร่างสร้างตัวอยู่ในภพมนุษย์มาสร้างขันธ์ห้าปิดกั้นตัวเอง มาสร้างขันธ์ห้าปิดกั้นตัวเองตั้งแต่เกิดจนกระทั่งถึงเวลานี้เดี๋ยวนี้ แล้วก็หลงเกิดต่อคิดต่อ คิดต่อมาสร้างขันธ์ห้าส่วนรูปส่วนนาม มาปิดกั้นตัวเองแล้วก็ทะเยอทะยานอยากอีก ปรุงแต่งส่งออกไปภายนอกอีกนอกจากบุคคลที่มีบุญมีอานิสงส์ประพฤติปฏิบัติตามแนวทางของพระพุทธองค์การเจริญสติลักษณะของสติรู้ตัวมีศรัทธาน้อมเข้ามา สร้างตบะสร้างบารมีความขยันหมั่นเพียรของเรามีเต็มเปี่ยมหรือไม่การฝักใฝ่การสนใจ กายทำหน้าที่อย่างไรทวารทั้งหกทำหน้าที่อย่างไรวิญญาณในกายทำหน้าที่อย่างไร เจริญสติเข้าไปรู้จนใจของเราแยกได้คลายได้ ตามดูเห็นเหตุเห็นผลเข้าใจคำว่าอนิจจังทุกขังอนัตตา ในกายของเราให้ได้ท่านถึงบอกว่ารอบรู้ในกองสังขารแล้วก็รอบรู้ในโลกธรรมที่เราเข้าไปยุ่งเกี่ยว อันนี้สติก็ไม่ได้เจริญ มีตั้งแต่ศรัทธาแต่เป็นยังเป็นศรัทธาที่เป็นสัมมาทิฏฐิอยู่แต่เป็นสัมมาทิฏฐิยังไม่กระจ่างยังไม่เต็มใบ ฝักใฝ่ในบุญฝักใฝ่ในบุญทำการทำงาน ที่ถูกต้องคิดต้องคิดถูกต้องทุกอย่างแต่ใจยังหลงในความคิดในขันธ์ห้าอยู่นี่แหละหลงตรงนี้แหละ พอคลายได้แยกได้เห็นเหตุเห็นผลได้ตามดูได้กำลังสติ ถึงจะเป็นมหาสติเราก็กลายเป็นมหาปัญญาชี้เหตุชี้ผลเพราะว่าทุกอย่างมีเหตุมีผลหมด เว้นเสียแต่ว่าพวกเราจะดำเนินให้ถึงเหตุถึงผลหรือเปล่าเห็นการเกิดการดับหรือเปล่า ส่วนมากก็คิดก็รู้ทำก็รู้แล้วก็ส่งเสริมกันไปเลย ขาดการแจงขาดการแยก ถ้ายังแยกไม่ได้เจริญสติไม่ต่อเนื่องก็ยากที่จะเข้าใจในความหมายที่หลวงพ่อพูดถ้าใครเจริญสติรู้ได้เห็นได้แยกแยะได้ตามดูได้หมดความสงสัยหมดความลังเล มีตั้งแต่จะค้นคว้าให้ถึงจุดหมายปลายทางคือความสะอาดความบริสุทธิ์ของใจ ทำความสะอาดให้มันหมดจดรอตั้งแต่วันที่ธาตุขันธ์แตกดับขณะที่ยังไม่ถึงเวลานั้นเราก็สร้างประโยชน์สร้างอานิสงส์ให้มีให้เกิดขึ้นมากมาย นี่เราก็ต้องพยายามกันนะอย่าไปทิ้งบุญ ตื่นขึ้นมาก็รีบสำรวจกายสำรวจใจของเราอะไรควรทำก่อนอะไรควรทำหลังอะไรควรดำเนิน ว่าพระพุทธองค์ท่านสอนเรื่องอะไรให้รู้ให้เห็นใช่ก่อนท่านถึงบอกให้เชื่อไม่ใช่ว่าเชื่อแบบงมงาย สร้างความรู้สึกรับรู้การหายใจเข้าออกให้ชัดเจนให้ต่อเนื่องให้เชื่อมโยงกันสักนิดหนึ่งก็ยังดี พากันไหว้พระพร้อมๆกันคอยไปทำความเข้าใจต่อให้รู้ทุกอิริยาบถ